อินฟลูชื่อดังของเขมรแสดงกล้ามดาก โชว์เผาสินค้าไทยลั่น ยอมล้มละลายดีกว่าเป็นทาสประเทศไทย อินฟลูของเขมรที่ใช้ชื่อว่า Sana Try เป็นอินฟลูชื่อดังอยู่ในวงการเครื่องสำอางของเขมร โชว์เผาสินค้าไทย โดยเจ้าตัวระบุว่าที่เผาคือ 60% ของสินค้าไทยที่สต็อกไว้เพื่อจำหน่าย มีแป้งพัฟ สกินแคร์ ลิปสติก ครีม และอื่นๆ ทั้งนี้จะนำสินค้าไทยที่เหลือมาเผาทิ้งให้หมด แต่ที่ต้องนำมาเผาเพียงเท่านี้ เพราะอยากให้คนที่ดูถูกฉันว่าไม่กล้าทำเป็นทาสสินค้าไทยได้เห็นว่าฉันกล้าทำจริงๆ และนางคนนี้ยังยอมรับอีกว่าการกระทำเช่นนี้เหมือนเผาเงินเล่น แต่ไม่เป็นไร ยอมขาดทุน ยอมล้มละลาย ยอมไม่มีเงิน ดีกว่าต้องใช้สินค้าไทย เพราะฉันเป็นคนเขมร ฉันรักเขมร ทุย เผาทิ้งก็เรื่องของมึง กูดูจากที่มึงเผานี่มีแต่กล่องเปล่า มึงโชว์นะมีแต่กล่องเปล่าเท่านั้น คนอย่างมึงเหรอจะกล้าเผาทิ้งจริงๆ มึงสร้างภาพ